ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ สำหรับวันศุกร์ที่ 18 เมษายน 68 นะครับ พอดีทางผ่านมาแวะทานข้าวเที่ยงนะครับ ก็เลยถือโอกาสได้มาอัปเดตสวนทุเรียนที่อยู่ ของอาเซียที่อยู่ริมถนนนี้ให้เพื่อนสมาชิกได้ติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครบรอบ 2 เดือนนะครับ ดูอาการเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ มาดูต้นนี้แรกๆก่อนนะครับ บริเวณโดยภาพรวมนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 35 องศานะครับ เวลาเที่ยงครึ่งพอดีนะครับ วันนี้ก็ดูครึ้มๆเหมือนฝนจะตกนะครับ เมื่อวานนี้ฝนรินได้น้ำฝนนิดนึงนะครับ มาดูตามสภาพดินนะครับ ก็ยังเห็นมีรอยน่าจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ แล้วก็ต้นถั่วที่เคยปลูกไว้ก็หมดอายุก็ตายไปแล้วนะครับ ก็ เน่าเปื่อยก็กลายเป็น ฮิวมัสไปนะครับ ดูโดยภาพรวมนะครับ ยอดยังตันอยู่นะครับ ยอดยังไม่เดินนะครับสำหรับต้นนี้ยอดยังไม่เดิน เดี๋ยวไปดูต้นที่ยอดเดินดู แล้วต้นนี้นะครับ ต้นนี้ค่อนข้างเดินได้ดีมากเลยนะครับ นี่มียอดใหม่เดินออกมาครับ ยอดใหม่เดินออกมา แตกยอดเยอะอยู่นะครับ แตกยอดเยอะอยู่พอสมควรนี่ ครับ นี่เป็นยอดแรกนะครับที่มาอยู่ ที่สวนนี้นะครับ ซึ่งเป็นทุเรียนต้นใหญ่นะครับนำมาปลูกนะครับ โดย อาศัยดินที่เป็นดินปรุงปลูกนะครับ จากคลิปเดิมที่เคยถ่ายไว้ตั้งแต่ตอนแรกๆนะครับ เป็นดินปรุงปลูกนะครับ ดินนี้ก็เป็นดินผสม ผงอะมิโนด้วยนะครับ แล้วก็ไตรโคโดมาหลายอย่างนะครับ ที่ผสม ลงไปนี้นะครับ แล้วก็ดิน พร้อมปลูกด้วยนะครับ ก็ถือว่าการแตก ยังไม่ทรุดไม่โทรมมีแต่แตกยอดนะครับ ดูแล้วน่าจะได้น้ำฝนด้วยนะครับ แตกยอดได้ดี ถ้ายอดอย่างนี้ถือว่าโอเคนะครับ ยอดอย่างนี้เป็นยอดที่รากเขาเดินได้นะครับ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นๆ โดยภาพเฉลี่ยจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ ถ้าถอดอย่างนี้นะครับ ถอดทุกยอดทุกกิ่งก้านแล้วก็ถือว่า รากเขาเริ่มเดิน อันนี้ก็แตกอยู่นะครับแต่แตกไม่ลึกนะครับ แตกไม่ลึก แตกเฉพาะปลายยอดนิดนึงนะครับ 1 2 3 4 5 ใบนะครับ ประมาณ 5 ใบ ก็ยังไม่แตกตามง่าม ของใบทุกใบนะครับ ก็ถือว่ายังเดินได้นี่ยอดนี้แตกถือว่าสวยอยู่นะครับ ตอนนี้ เสียงฟ้าร้องด้วยใบดาบก็ถือว่าโอเค ถ้าใบดาบยาวๆอย่างนี้นะครับ เกิดจากการได้สาหร่ายผงอะมิโนนะครับ ที่อาจจะใส่ตอนช่วงที่เป็นผงอะมิโนของสิงโตน้ำเงินนะครับ ที่ผสมพร้อมกับดินปลูกนะครับ ครบ 2 เดือนนะครับ ก็ต้นนี้ก็แตกยอดดีนะครับเนี่ยเหลืออีกแค่ศอกเดียวนะครับ ก็จะถึงผ้าสแลนข้างบนนะครับ ดูต้นอื่นๆ โดยภาพรวม 2 ต้นแตก นี่คือต้นที่ 3 ต้นที่ 3 ก็แตกอีกนะครับ แตกดีมากเลยนะครับเนี่ย ดินมันเป็นดินนุ่มนะครับ เป็นดินที่โฟน้ำโฟอากาศได้ดี เนื่องจากเป็นดินหิน ผสมหินคือกรวดนะครับ แล้วก็ผสมกับดินพร้อมปลูกด้วย แล้วก็ผสมกับผงอะมิโนนะครับ สิงโตน้ำเงินนะครับ ตอนที่คลิปแรกที่ผมถ่ายให้เพื่อนสมาชิกดูนะครับ ลองย้อนดูก็ได้นะครับ ก็คือปรุงแล้วก็ทำให้โคกมันสูงขึ้น จากโคกเดิมที่มันเป็นแอ่งตรงกลาง คราวนี้ก็โคกสูงขึ้น พอน้ำลงนะครับ มันก็จะไหลหนี มันจะไม่อมความชื้นนะครับ มากจนเกินไปหรือแฉะจนเกินไป มันก็จะมีการระบายน้ำได้ดีนะครับ ในขณะเดียวกันก็เป็นทุเรียนที่ต้นใหญ่นะครับ แต่ข้างในก็แตก ถือว่าถ้าแตกอย่างนี้ถือว่าโอเคนะครับนี่ แต่ข้างในที่เป็นกิ่งพวกที่เป็นกิ่งนี่เขาเรียกว่ากิ่งข้างนะครับ แตกตาข้างข้างใน ถ้าแตกอย่างนี้แสดงว่ายอดเริ่มเดินนะครับ แต่ก็ดูอาการเหมือนกับเค็มปุ๋ย แต่ถามผู้ที่ดูแลแรกๆว่าได้ใส่ปุ๋ยอะไรไหม เห็นบอกว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ น่าจะเป็นอาจจะเข้มข้นเกินไปในส่วนผสมนะครับ ส่วนผสม ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเนี่ยแตกใช้ได้อยู่นะครับ นี่ต้นที่ 3 เดี๋ยวไปดูต้นที่ 4 ครับว่าจะเป็นแบบไหนอย่างไร พอเหยียบดินนี่นุ่มนะครับ ดูต้นนี้ใบใหญ่ใบใช้ได้เลยนะครับนี่ครับ ใบใหญ่ใบใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้แตกได้ดีนะครับ ใบออกนุ่มๆนะครับ จับดูก็จะนุ่ม ใบหนา ใบหนานุ่มนะครับ ดีมากเลย ตัวนี้แตกตั้งแต่ข้อนี้ยาวออกมานะครับนี่ยาวออกมาอยู่ ก็ประมาณสัก 3 นิ้วได้นะครับ ส่วนใบนี่ก็ถือว่าดีมาก ใบตัวนี้น่าจะใบคลี่กลาง หรือตอนที่เป็นใบดาบนะครับ มาปลูกแล้วก็มาคลี่กลางอยู่กับเราครบ 2 เดือน ได้สารอาหารทางดินด้วยนะครับ ได้น้ำได้อาหารได้ผงอะมิโนใบก็เลยใหญ่ดี ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าใช้ได้เลยดูสภาพใบดีมากเลยนะครับ ใบนี้ก็ยิ่งใหญ่นะครับ ถ้าแตกอย่างนี้เดินได้ดีมากนะครับ รากเริ่มเดินได้แล้วนะครับ แสดงว่าเขามีรากใหม่เพื่อไปเกาะดินนะครับ เกาะพื้นดินนี่มาดูต้นนี้ครับต้นนี้ นี่ต้นนี้ยิ่งงามนะครับ งามย้อยเลยนะครับ ในใบกิ่งก้านถอดออกครบ 2 เดือนพอดีนะครับ กิ่งก้านถอดได้ดีนะครับ ใบก็ยืดยาวดีมากนะครับ ตอนนี้ครับ ในส่วนนี้ก็ถือว่าใบเขียวนะครับ ยืดออกมาเกือบคืบหนึ่งนะครับ เกือบคืบหนึ่งที่เขาแทงยอดออกมานะครับ ทั้งยอดข้างก็เดิน ยอดตรงปลายก็เดินนะครับ แตกทุกต้นนะครับ นี่โดยเฉพาะต้นนี้นะครับ ดูแล้วน่าจะสะพัดเลย ต้นนี้ดีมากเลยนะครับเนี่ย โอ้โห ถ้าอุดมสมบูรณ์อย่างนี้นะครับ ดินแสดงว่าดินดีมากนะครับ ดินดีแล้วก็แตกสะพัดได้เลย อย่างนี้โตแน่นอนนะครับ อย่างนี้โตแน่นอน โตแน่นอนเลย นี่อย่างสวยงามเลยนะครับ นี่คือเป็นทุเรียนต้นใหญ่ที่ซื้อต้นใหญ่มาปลูกนะครับเนี่ยต้นใหญ่ 2 เดือนนะครับ สูงน่าจะ 2 เมตร น่าจะได้ไหมครับ 2 เมตร ถ้าปลูกทุเรียนเราได้ประมาณนี้ก็ใช้อายุถึง 2 ปีนะครับ มันจึงจะสวยงามขนาดนี้ได้ อันนี้ซื้อมา 2 เดือน แล้วก็สามารถเดินต่อได้นะครับ ก็เท่ากับคุ้มค่าคุ้มทุนจริงๆนะครับนี่โดยภาพรวมสวยงามทุกต้นเลยนะครับ นี่กองดินเป็นกองดินที่ซื้อมาช่วงที่ลงปลูกแรกๆนะครับ ผสมดินแสดงว่าถูกสูตรพอดีนะครับ สูตรนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แตกทุกต้นเลยนะครับ แตกสวยงามมากนี่ยอดสวยเลยครับ แตกยอดได้ดีมากนะครับกิ่งข้างก็แตกยอดตรงปลายก็แตกเงี้ยเดินได้นะครับ เดินได้แน่นอนเลยนะครับ ถ้าอย่างนี้สวยงามมากนะครับ นี่แตกตัวนี้แตกได้สวยนะครับ แตกได้สวยมากเลยนะครับนี่แตกได้สวยงามมากเลยนะครับ ถอดยอดได้ดีมากนะครับนี่สวยมากเลย รับรองว่าถ้าอย่างนี้เดินต่อได้อย่างดีแล้วก็ดีมากด้วยนะครับ การแตกยอดนี่เกือบทุกกิ่งก้านนะครับ ต้นนี้ก็ใบเก่าร่วง แต่ยังไม่แตกนะครับ ยังไม่แตกยอดเท่าไหร่นะครับสำหรับต้นนี้ มันอาจจะเป็นเพราะกิ่งพันธุ์ด้วยนะครับ กิ่งพันธุ์ที่ซื้อมาดี ระบบรากดี เพราะว่าใบแก่จัดใบหนาใบมันนะครับ แรกๆที่ซื้อมาไม่แน่ใจจากสวนพลอยสุวรรณหรือว่าสวนไหนไม่แน่ใจนะครับ พอดีถามผู้น้องๆที่ดูแลนะครับ ก็ไม่ทราบนะครับ แต่ทราบแต่รอบแรกนะครับ คือก่อนหน้านี้เป็นสวนพลอยสุวรรณนะครับ ที่เป็นเสริมรากนะครับ แล้วก็ท้ายสุดก็ไม่โตนะครับ ก็รื้อทิ้งไปนะครับ แล้วก็ เอาต้นเดี่ยวมานะครับ ตามที่เห็นต้นเดี่ยวมานี่แหละนะครับ ซึ่งเป็นรากเดียวไม่เสริมรากนะครับนี่ก็ใหญ่เท่าแขนผมนี่แหละครับ เท่าแขนเลย เท่าแขนเลย ใหญ่สมบูรณ์ ก็เท่ากับอายุทุเรียนอายุ 2 ปีนะครับเนี่ยซื้อเวลาด้วยนะครับเนี่ยถ้ามีทุนนะครับเนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นควรซื้อต้นใหญ่อย่างนี้นะครับเนี่ยทำดินดีๆปรุงดีๆปลูกก็สามารถเดินต่อได้เช่นกันนะครับดีกว่าปลูกต้นเล็กนะครับ ถ้าต้นใหญ่มันเดินได้เร็วนะครับ ถ้าต้นใหญ่มันเดินได้มันเดินได้เร็วเลยนะครับ ถ้าราก เขายึดดินได้นะครับ แล้วเขาก็แตกสะพรั่งเลยนะครับ อย่างต้นนี้ก็ถือว่าแตกได้ดีมากนะครับ สวยงามมากนะครับ แตกทุกต้นนะครับ มีจำนวนไม่กี่ต้นที่ยังไม่สะพรั่งเท่าไหร่ นะครับดูต้นนี้ นี่ก็เขียวดีมากนะครับ เกิดจากดินด้วยอุณหภูมิด้วยความชื้นสัมผัสในดินด้วยนะครับ จึงทำให้ทุเรียนค่อนข้างสดใสสวยงามนะครับ นี่ต้นอีกต้นหนึ่งอยู่ในร่มนี้นะครับ อยู่ ในร่มตรงนี้ ก็เริ่มขยับแล้วนะครับ ยอดขยับนะครับ แต่ใบเดิมก็ร่วงไป แต่ยอดใหม่ก็เริ่มขยับนะครับนี่ก็เป็นยอดใหม่ที่แทงออกมา ก็ถือว่า เป็นสวนสวนหนึ่งนะครับน่า เอาเป็นตัวอย่างนะครับ เนื่องจากว่า ได้ลงทุนซื้อต้นใหญ่มา ผมว่าต้นขนาดนี้นะครับ ไม่ต่ำกว่า 2,000 บาทนะครับ แต่ซื้อจำนวนมากๆนะครับ อาจจะมีจำนวน ที่เขาลดลง 1 2 3 4 5 6 7 8 ต้น 8 แถวเดียวนี้ 8 ต้นนะครับ 1 2 3 4 ประมาณ 40 ต้นนะครับ ประมาณ 40 ต้น นี่ครับโดยภาพรวม ราคา 2,000 บาท เอาต้นใหญ่มานะครับ สูง 2 เมตรเอามาลง พอมาลงนะครับ ด้วยการปรุงดินนะครับ ด้วยการปรุงดินผสมดิน ไปดูคลิปเดิมที่ผมลงนะครับ ว่าปรุงอะไรบ้างนะครับ ใช้ดินนะครับ ใช้ดิน ที่ซื้อมาเป็นดิน ผสมกับกรวดนิดนึงนะครับ ซึ่งมันจะทำให้ระบายน้ำโฟน้ำโฟอากาศนะครับ แล้วก็ยังขนาดนั้นยังไม่พอยังมาผสมกับดินพร้อมปลูกอีกนะครับ ที่ว่าถุง 5 ถุงร้อยนะครับ ก็มาผสมคลุกเคล้าเข้ากัน แล้วก็ใส่โดโลไมต์ด้วยใส่ ผงอะมิโนด้วยนะครับ ไปดูคลิปเดิมนะครับที่ผมถ่าย รูปของวัสดุพร้อมปลูกนะครับ ไปดูคลิปเดิมของสวนนี้แหละนะครับ ถ้าเพื่อนสมาชิกท่านใดที่เป็นทุเรียนมือใหม่ หรือพร้อมที่กำลังจะ มองหาตัวอย่างนะครับ ที่จะลงเพราะช่วงนี้ก็ เป็นช่วงเมษานะครับไปปลายเมษาแล้วนะครับ อีกไม่กี่วันอีกสัก 20 วัน ก็จะเข้าไปสู่ ฤดูฝนนะครับ ก็ทนร้อนไปสักระยะหนึ่งนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่ร้อนมากนะครับ ทุกวันนี้ก็ประมาณสัก 35 ความชื้นสัมผัสนี้ยังมีอยู่นะครับ ความชื้นสัมผัสได้ทุกวันนะครับ ก็อยู่ที่อุดมสมบูรณ์มากที่สุดก็อยู่ที่ 60 65 ถึง 85 นะครับ นั่นคือความชื้นสัมผัสในอากาศ แล้วก็มีหนำซ้ำนะครับ เดือนเมษาทั้งเดือนนะครับ ก็สลับมีฝนตกบ้าง 2 วัน 3 วัน เดี๋ยวผมจะพามาดูดินนะครับ สรุปแล้วโดยภาพรวมนะครับของทุเรียนสวนนี้นะครับ ก็ถือว่าเดินได้ดีนะครับ ทำถูกต้องทำถูกวิธี นี่ดินจะเป็นประมาณนี้นะครับ ดินเดี๋ยวดูตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ มันจะเป็นดินหินนิดนึงนะครับเนี่ยเป็นดินไม่แน่ใจว่าซื้อมาจากไหนเป็นดินที่เหมือนกับดินทางระยองทางจันทร์ตราดนะครับ จะเป็นดินหินประมาณสัก 50% ของหินก้อนเล็กๆนะครับ ดูแล้วนะครับ ดูแล้วน่าจะอยู่ที่เป็นหน้าดินเขาเรียกหน้าดินเพราะยังมีรากไม้อยู่นะครับ ก็น่าจะเป็นดินป่าดินอะไร เพราะมีต้นไม้ป่าที่มันขึ้นตามธรรมชาติครับนี่กองนี้ก็ใช้ผสมพร้อมปลูกตั้งแต่ตอนแรกๆนะครับ น่าจะซื้อมา2กองนะครับ กอง2กองกองหนึ่งก็350หรือ400ประมาณนั้นนะครับ ถ้าดินดีๆหน้าดินสักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็จะอยู่ในราคาประมาณนั้นนะครับรถ6ล้อนี่กองที่2ยังเหลือ เอาไว้เสริมโคกนะครับ ตรงนี้เอาไว้เสริมโคก จะเป็นประมาณนี้ครับโดยภาพรวมนะครับ ถ้าเพื่อนสมาชิกท่านใดที่มองหาว่าวิธีการทำแบบไหนอย่างไรปลูกนะครับ ช่วงนี้ถ้าเตรียมวัสดุอุปกรณ์ทั้งหลายทั้งมวลนะครับ ภายในเมษาลงพฤษภาจะพอดีนะครับ ฤดูฝนมาเริ่มมาฝนเริ่มที่จะลงนะครับ ก็มุงสแลนนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ต้องมุงนะครับเนี่ยตอนแรกๆไม่มุงนะครับ ไม่มุงก็มีปัญหาในเรื่องของอากาศมันร้อนจัดนะครับ เพราะว่าอยู่ทางอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นี้ค่อนข้างอากาศร้อนนะครับ มันร้อนแบบแห้งๆนะครับ ถ้าลมก็ลมแรงแล้วแดดก็จ้าด้วยนะครับ ก็ส่วนนี้ก็ทำสแลนแบบภาพรวมเลยนะครับ ยิงทั้งผืนเลยครับ ยาวเลยนะครับในประมาณนี้จำนวน 40 ต้นนะครับ ประมาณนี้มันจึงทำให้เหมือนกับอยู่ในโรงเพาะชำนะครับ ก็ดูสภาพอากาศก็จะได้พอดีนะครับ ความชื้นสัมผัสก็ได้นะครับ ดูหญ้าตามบริเวณนี้เกิดจากฝนตกนะครับ เพื่อนสมาชิกช่วงสงกรานต์นะครับ ฝนตกก็ทำให้หญ้านั้นเขียวขึ้นมา แล้วก็ทุเรียนก็ประกอบกับทุเรียนกำลังแทงยอดแทงใบนะครับ ได้น้ำฝนมานะครับ ได้ไนโตรเจนจากน้ำฝนด้วยนะครับ ก็แทงยอดได้ดีนี่ต้นนี้นะครับ ทางเข้านี่แทงได้ถูกใจมากเลยนะครับนี่แทงสะพรั่งเลย ถ้ายอดอย่างนี้นะครับดูแลสิ่งที่จะดูแลก็ฉีดสาหร่ายอะมิโนนะครับ แล้วก็ ยาเพลี้ยนะครับ อาจจะเป็นอิมิดาก็ได้นะครับ หรือแลมเป็นหลายๆตัวนะครับ ที่เป็นใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ ใช้ปริมาณตามฉลากยานะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับเพลี้ยไฟไรแดงกันไว้นะครับ แค่นั้นเองแล้วก็ผสมกับสาหร่ายอะมิโนก็จะทำให้ใบดาบนั้นยาวขึ้นนะครับ แล้วอากาศตอนนี้นะครับ มีฝนโชยๆเมื่อวานนี้ก็ลินๆมา วันนี้ก็ดูครึ้มๆเหมือนฝนจะตกนะครับ ท้องฟ้านะครับ ก็แดดไม่จ้ามากนะครับ แล้วก็มีลมโชยๆก็เหมาะแบบนี้แหละ อากาศแบบนี้ที่เหมาะสำหรับการเจริญเติบโตของทุเรียนนะครับ ก็มีเป็นประมาณเท่านี้ครับ โดยภาพรวมสรุปได้ว่า 40 ต้นในสวนนี้นะครับ ใช้ทุเรียนต้นใหญ่ในการปลูกดินเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ปรุงดินถูกหลักถูกวิธีนะครับ แล้วก็รักษาความชื้นสัมผัสด้วยสแลนน่าจะเป็น 50% นะครับ เท่าที่มองตามสายตานะครับ ของความหนาของสแลนประมาณนั้นนะครับ ต้น 2 เมตร ราคาน่าจะไม่ต่ำกว่า 2,000 บาทนะครับ มาซื้อแล้วก็ลงดินไปแล้ว 2 เดือนพอดีนะครับ เท่าที่ผมได้ถ่ายคลิปอยู่ 2-3 ครั้งสำหรับสวนนี้นะครับ ก็ไปในทิศทางที่ดีนะครับ ยอดออกทุกกิ่งก้านทุกต้นนะครับ ก็มีเพียงไม่กี่ต้นนะครับ 40 ต้นก็มีประมาณสักต้น 2 ต้นที่ยังไม่ออกนะครับ แต่ก็ยังมีที่เป็นเม็ดข้าวสารแทงออกมาเล็กๆอยู่นะครับ แต่โดยภาพรวมนั้นถือว่าออกได้ดีนะครับ ก็จะคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนเพื่อนสมาชิกนะครับ ก็เอาไปเป็นแนวทางนะครับในการที่เริ่มที่จะปลูกนะครับในปี 2568 นี้นะครับ ก็คงจะฝากติดตามไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ